ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิโรจน์ ลิ้มไขแสง อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และดรบุญประสิทธิ์ตั้งชัยสุข รองประธานอนุกรรมการพิจารณาการให้ทุน สนับสนุนอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ สำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ ซิป้า และกรรมการผู้จัดการ บริษัท A-HOST จำกัด ร่วมกับคุณชิดชนก กฐินสมิท ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจภูมิภาค บริษัท ไอ บี เอ็ม ประเทศไทยจำกัด ร่วมกันแถลงข่าวและเปิดการสัมมนาเชิงวิชาการในหัวข้อการบริหารสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในยุค เอ อี ซี เพื่อรองรับและเตรียมความพร้อมการเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันสิบห้า โดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาในระดับอุดมศึกษาที่ต้องมีการปรับตัวและการบริหารงานสถานศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันหรือรองรับนักเรียนนักศึกษาจากประเทศต่างๆในประชาคม โดยเฉพาะเมื่อประเทศไทยวางยุทธศาสตร์ในการเป็น Education Hub ของภูมิภาค โดยในงานสัมมนาได้กล่าวถึงการปรับตัวของสถานศึกษา การบริหารจัดการองค์กร โดยการนำ ไอ ที หรือเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในสถานศึกษา รวมทั้งการประยุกต์ใช้ซอฟต์แวร์กลุ่ม Business Analysis ของ ไอ บี เอ็ม ในการบริหารจัดการการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันบริษัท A-HOST จำกัด เป็นผู้นำในการให้บริการด้านระบบบริหารอัจฉริยะ ด้านการจัดการสถานศึกษาแบบองค์รวม และได้รับการแต่งตั้งจาก ไอ บี เอ็ม ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายหลัก ผลิตภัณฑ์ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ในประเทศไทย โดยการจัดสัมมนาร่วมกันดังกล่าว ถือเป็นก้าวย่างสำคัญของ A-HOST ที่แสดงถึงความมุ่งมั่นในการนำเสนอโซลูชันของสถานศึกษา เพื่อใช้เพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหารจัดการสถานศึกษาในยุค เอ อี ซี ที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้